สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องการรีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก MG ZS EV รถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาด compact ที่พัฒนาใหม่ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีการขับขี่และความคุ้มค่าด้านราคาบอกเลยว่ารุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ MG ในการบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้า เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก สองพันยี่สิบหก MG ZS EV มากับรูปลักษณ์ที่ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเส้นสายตัวถังดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมด้านหน้ารถใช้ไฟหน้าแบบเลดเมทริกซ์ดีไซน์เพรียวบางเชื่อมต่อเข้ากับกระจังหน้าทรงปิดที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบกันชนหน้ามีการปรับดีไซน์ให้ดุดันและสปอร์ตยิ่งขึ้นพร้อมช่องดักลมที่ช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพอากาศพลศาสตร์และความสวยงามด้านข้างตัวถังมีเส้นคมชัดเพิ่มมิติและความแข็งแกร่งเสริมด้วยล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ที่เน้นความพรีเมียม ส่วนด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายแบบเลดเส้นยาวที่เชื่อมต่อกันดูล้ำสมัยและโดดเด่นบนท้องถนน เข้าสู่ห้องโดยสารภายในของ MG ZS EV สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดใช้โทนสีเข้มตัดกับวัสดุแบบ soft touch และการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมบางๆเพิ่มความหรูหราและสปอร์ตเบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์โอบกระชับปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ส่วนเบาะหลังสามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมแป้นควบคุมระบบต่างๆภายในรถ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบฟูลดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ให้ภาพคมชัดและสามารถปรับเปลี่ยนธีมการแสดงผลได้ตามสไตล์ผู้ขับขี่ส่วนจอกลางเป็นระบบอินโฟเทนเมนต์แบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ สิบห้า นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ห้าจี พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยที่ฉลาดกว่าเดิมนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจากลำโพงคุณภาพสูงที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทางทุกเส้นทาง ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก MG ZS EV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดกว่า สี่ร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง เจ็ดจุดห้า วินาที ถือว่าเร็ว และแรงเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองแบตเตอรี่มีความจุ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู ที รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาแค่ สามสิบห้า นาทีเท่านั้น ช่วงล่างได้รับการปรับเซตใหม่ให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้นไม่ว่าจะขับบนถนนเมืองหรือทางไกลก็ให้ความมั่นใจระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อพร้อมระบบเสริมความปลอดภัยเต็มรูปแบบเช่นระบบควบคุมการทรงตัวระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ในเรื่องของเทคโนโลยีผู้ช่วยการขับขี่ MG ZS EV สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อมกับระบบ MG Pilot รุ่นใหม่ที่เพิ่มฟีเจอร์กึ่งอัตโนมัติ ในการขับขี่เช่น Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้าได้อัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจและปลอดภัย มากยิ่งขึ้น สำหรับราคา MG ยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจจะอยู่ราวๆ หนึ่งล้านสามแสน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง บี เอ โท สาม หรือ Toyota บี ซี สาม เอ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก MG ZS EV เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีดีไซน์สวยล้ำสมัยภายในหรูหราและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ สมรรถนะการขับขี่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลแบตเตอรี่ ให้ระยะทางที่เพียงพอสำหรับชีวิตประจำวัน และรองรับการชาร์จเร็วด้านราคาก็ยังคงเป็นจุดเด่นที่ทำให้ MG ZS EV เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้า เอส ยู วี ที่ทั้งคุ้มค่า และมีความทันสมัย ถ้าเพื่อนๆกำลังหารถยนต์ไฟฟ้าที่ครบเครื่องในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายรุ่นนี้ ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของเราเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก MG ZS EV อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องการรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่จะนำมาอัปเดตให้ชมกันขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ